กูเห็นอยู่นี่แหละกูเห็นอยู่ แล้วเห็นมาต่อ โอ้เบ้า อาศัยลูกชนละมุนคนหลาย
ค่อยมากหลายพี่น้องทานี่แม่ทานครจำปาสี
ตำบล
หนึ่ง สอง สามสี่พนะซ้อมพนะ
เอาไม่ไปเพิ่น
ขอบคุณอะไรครับพี่น้องมิสมีแหละเด้อเจอกันใหม่170 ปียังมาผู้ข่อย
มีอยู่วัดมาเลย สดๆเป็นแรงใจน้องไฟหนักครับตั้งใจที่เป็นพระเอกเราเบิกกับคือดอกมันเป็นกระเทย เพราะว่าพญาสาปีนี้อยากได้ผู้ชายเพราะล่ำเลืองรับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยเพราะว่ามีอักเป็นผู้ชายก็เลยมาพ่อพระเอก ไหม เพิ่นว่าเพิ่นเรียนอยู่มมสแต่ว่ารับท่านในเกงดอกเล็กน้อยมา กอาจารย์ตั้งใจนะในเด้อคือบ่ พระเอกมาอยู่ไหนลงศูนย์ลงศูนย์ลงศูนย์ ลงศูนย์ลำเพิ่นห้างหมดแดงแล้วเนี่ย ลงศูนย์ลำเพิ่นเด้อลงศูนย์ลำเพิ่นเด้อ เราอายจังหน่อยพระเอกใหม่ เสียงอาจจะบ่ดีไปไหนแต่ว่าหน้าตาเราดีเลยออกมาไปก่อน พระเอกมันหายากเสมอไม่แต่กระเทยส่วนมากนะ มีออด พี่เลี้ยงมานํพี่เลี้ยงกันมา หมอลำไง โอ้นางก่อนได้ผู้จัดการเด้อนางก่อน ผู้จัดการกันมา พระเอกหายากนี่พี่ผู้จัดการหมอลำพระเอกเนี่ย
ลงศูนย์ C minor ครับอาจารย์ครับ
พ่อหนูยังออดซี่ไม่เนอะหมอลำเจ้า พอแต่พ่อกัน อาจารย์ตักบ่ไงเด้อเป็นตะคือบ่ ผู้จัดการเพิ่นมาแล้ว ขั้นเสียงดีเอาเข่าสังกัดเลย จีไข่น้ำไข่ก็บอกฝ่ายอยู่หรอก
มดแดง
สดๆพี่น้อง
เอิงอาวา
เสียง หน้าตาไม่ต้องห่วงเลยหน้าตา
ลมพัดตกลงมา เลยเหมือนขา คนเหยียบย่ำ
มมสมมสมอด
มดแดงเอ้ย ใจเจ้าดามปล่อยทิม ห่างเจ้าปล่อยวาง
คือสีโตอ่ออยู่เนาะนี่เป็นตาหักเนาะ
คือชีวิตห่างห่าง
มา
ของชายหนุ่มคนโจรสาวบ่สนเหมือนขาย
เอ้ยอยากเห็นหน้าเพิ่นได้เนาะ
ลอยชายบ่ไม้ไกล
อ่อนซ่อนเสียงเล่า
และปีไม่หนาวสาวสมเพื่อน สิมีงานวิวาห์แต่
เสียงแม่อ่อนซ่อนไหล
ชีวิตได้ เบิดแหง คือหมัวแดงปล่อยทิม ห่างห่างหล่นสู่ดิน นี่นอ
พี่น้องที่ได้เบิ่งพร้อมกันทั่วโลกเลยพ่อใหญ่สากับเพิ่งเคยเห็น เป็นแต่เสียงดีอยู่เป็นแต่รูปรออยู่ ผู้บ่าวสับหน่อยมมส
จากคนคอยหน่อยหัวใจ จากเพียงไปล่องลอยลมมาฝากไปถึงคนที่เคยสัญญา อยู่ท้องนาวันนี้มีรอคอย โอ้ยเด้นะ โอ้
เดี๋ยว
ลาลาเศร้าเศร้าเศร้า เศร้าซะ
ใส่พระเอก
ฮะ
ใส่พระเอกใหม่พระเอกหน่อย
ลานี่แหละครับ
โอ้ บักปอบทางใส่มึงเอ้ยเขาเผาหมู่บ้านดินุ่มกว่ามึงอีกไหมเนาะ จะไหนยังมาลาไปนะ
เดี๋ยวเฮ็ดช่องผมจะบอกก่อน
โอ้ย
นัดหาโมงแรง
เอ๊ะ
แป้งออก3 เทียแล้ว
เอา
เปลี่ยนรูปเปลี่ยนสีไปเหมือนได้หนาคอย
พระเอกบ่ครับเนี่ย
พระเอกครับหัวหีบสระอีอ่านว่าพระเอกครับผม
ปอ
เดี๋ยวเอาละเอาเก้าอี้มา
ด โอ้ไม่หอดเลขขา
มากล้วย
กล้วยไม่ยัง
เอาหาเบาหวานขึ้นเตรียม ละแต่ว่าเมื่อนี้พอเดียวยามานำ
มีหอดกล้วยปุ้ยเขาหน้าปั่นนักมวยมีบ่รับไหมโอ้ยหมอด
เดี๋ยว
หม่อมมาดอกกูบาดอก
ตั้งแต่หาโมงแรงมานี่มันสองหวีทองผูกแล้วด้วยนะ ทองผูกแล้ว
โอ้ย
กราบนมัสการพระคุณเจ้า
คือแต่ละ
เอาพระเอกหมอลำ ตอนนี้คุณแม่ตักหยิบพวงมาลัยอยู่ตั้งเมื่อก่อนนี่ว่าท่านแล้วอยู่
แม่ยกอ่ะ
แม่ยก
ป่า
อาจารย์สมศรีเมียไปนอกครับผม อาจารย์สมศรีเทศบาลเมียยังครับผม
กสิเมียตัวนั่นออกมาดีไหมเนาะ
แต่เราหากินพ่อกันอยู่เอาเนี่ยรู้อยู่กับให้บุญเสียงทอง
หมอลำบ่นี่ครับ
หมอลำนะครับคันใช้สุดสีสมๆเขาเกินสร้างไฟฟ้าตัวหาบ่แต่ จังซี่เขาเกินหมอลำตัวหา
อันนี้บ่ผู้ประกาศว่าหันว่าหมอลำผู้บาสำหน่อย
พระเอกน้อยครับ
คันว่าหน้าเบ้าสิเสื้อบ่
เสียครับ
เขาเผาหมู่บ้านนี่หนุ่มกว่ามึงอีกดิ ผู้เขาตายหมู่บ้านเนี่ย
คอยใส่แป้งพิษตะลับ
เห็นบ่
ใส่แป้งพิษตะลับ
คันว่าล่ำเนี่ยการล่ำมีจักแบบบอกพี่น้องเขาเนี่ยคันว่าล่ำเป็น
ล่ำนี่เนาะครับเนาะ เมื่อนี้เป็นงานวัฒนธรรมครับผม ล่ำนี่เพราะให้ล่ำไปทัวร์
แมนตัว
ให้ล่ำเกี่ยวกับวัฒนธรรม
แมนตัวเนาะ
โดยเฉพาะจังหวัดหมาข้ามเฮา
ยังก็
เบ้าแบบประหยัดมันยังบ่ใช้เวลา
โอ้ยอย่าว่าสั่นเลยเว้ย
หมาสาข้ามเฮาครับผม สีมีทำนองเป็นเอกลักษณ์ครับ
ทำนองอย่างเอ้ย
ทำนองเหยียบไฟ
ฮะ
ทำน้องเหยียบไฟ
มีแต่มั่งในแนวมาล่ำทั้งเบิดเลย
มีทำน้องอุบล
อุบล
ทำน้องอุดร
อุดร
ทำน้องศรีสะเกษ
โอ้ยบ่มีดอกศรีสะเกษเพิ่งจะบอกไป
มันเปียงสิบ่มี
ทำน้องศรีสะเกษไหม
มีหมด
ล่ำสู่ฟังหน่อยศรีสะเกษ
ว่าให้มีมันก็มีทำน้องศรีเกษอ่ะ
อ่ะลองเบิ่ง
ภาษาน้ำข่อยมีหมดจุเนี่ยเรามีแต่ปอบน้ำข่อยอ่ะ
ล่ำทำน้องศรีสะเกษลองเบิ่ง
มิวสิก
มาเขาที่บีบถือบ่ล่ะเอิด
เดี๋ยวบ่หวานข่อยจะเกิด
โอ้ยเนาะเป็นแต่บ่ยืนแต่เนาะหมอลำเนาะหามึงเลย
เจ้าหัวจักว่าข่อยผ่านห้อนผ่านหนาวมานี่จักเวทีแล้ว
เออ
ข่อยไปอยู่กับสาวน้อย2 ปี
ป้าดขนาดได้อีก
รัตนศิลป์2 ปี
โอ้ขนาดได้อีก
ปฐมน้ำดาบสออีก2 ปี
ป้าด
ป้าดโท
มึงไปล่ำบ่
แบกเล็ก
คอนวอยมาแต่
คอนวอยนี่ละ
กูก็ว่าอยู่
คอนวอย
บ้าวโจก็ติดตาตำเนี่ยแต่กูว่า
คนเฮานี่ต้องปรับปรุงเจ้าของ
แม่นวะ
ไปฟังเขาล่ำมาหลายหมองเฮาก็จื้อเอาจื้อเอา
อยากฟังทำนองนี่ก่อนหมู่เลย
ผู้พักหลักจำ
ศรีสะเกษ
มั่นใจตัว
เอามาเอิดคมมาฟิล์มนักดนตรีกู
งงเจ้าฟังบ่ไปหยังหรอกเจ้าผู้ข่อยล่ำเนี่ยบ่หวานข่อยจะขึ้นบ่
ทำนองศรีสะเกษ
เอาผู้จัดการครับเอาตอดออกจากนะ
ทำนองศรีสะเกษ
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ลูกหลานเท่าเช้าคณะลำเด็กเลิกสวยกระเทยคุ้ยอำนวยศิลป์
โอ้คณะไหม
ขอจงเมื่อลากข้อทรงเกียรติของพี่น้อง
ลาก
มาพบกับลำเรื่องต่อก่อน เมื่อนี้ขอเสนอนิทานในท้องเรื่อง
เรื่องยังเฮ้ย
ผู้หักได้กินหนัง ผู้สร้างได้กินชาบู
โอ้กูพูดเนี่ยหมอลำสมัยใหม่เนาะ
หมอลำสมัยใหม่ครับมันยังทันสมัย
ใครจะมากินทุกกินใหม่พ่อ
เชิญรับชมรับฟัง
รับ
ทำนองศรีสะเกษ
ลองเบิงลองเบิง
เพราะว่ามีข่อยล้ำได้ผู้เดียวประเทศไทยเนี่ย
บ่เคยมียักเถื่อ
ครับ ผู้ใดเคยไปศรีสะเกษที่เข้าใจดี โอ้
หวานขึ้นเบย
บอครับ ปลูกหอมแดงปวดเอวครับมันไหลเลยครับ
โอ้ยมันเป็นเบาหวานขึ้นมอลำก็ได้
ทำนองนี้ผมผลิตขึ้นได้ยุแถวแถวย่างซุ่มกับล่าสีสไล แถวนี้หอมแดงกับกระเทียมเต็มเลยครับ
แจ็คแล้วมาเป็นเบาหวาน
กระจักบอมันเป็นทำนองของมันเองครับ
โอ้บ้า
โอ้
โอ้ย
พ่อมาถึงย่ามแรง พาไปปลูกหอมแดงกระเทียมแห้งกับหอมแดง
แม่นความมันอยู่
ใต้กูใต้
อันนี้ละที่ละเจดอันนี้ละใต้กูใต้เดี๋ยวแม่น เลยแม่นเลย
แม่นบ่พี่
ใต้กูใต้ โอ้แม่นดีอ่ะ
ใต้กูใต้ มึงสิกินบ่กินมึงบ่กินมึงตาย
โอ้ หมอลำศรีสะเกษ
พ่อมาถึงย่ำแรง พาไปปลูกหอมแดงกระเทียมแห้งกับหอมแบง ปลูกว่างตอนหนาแรงหอมแห้งกับบอแพง
เออเออ
ช่วงว่างตอนหนาแรงใต้ห่มกกสะแบงพอมาถึงย่ำแรงวางตอนฝนแรง
ใต้กูใต้ที
เอาเจ้าก็จะว่าก้อนข่อยแม่
เอาไม่ได้ไปมองหันบอก
เออนี่แหละมันไปหันมัน
โอ้ ขอโทษขอโทษขอโทษ
จะกินบ่กิน บ่กินมึงตาย
โอ้
โอ
โอ้
้
ศรีสะเกษ
หอมแห้งกระบอแพ้
เออเออ
พ่อมาอยู่ใต้หอมกกสะแบงพอมาตอนยามแล้งวางตอนฝนแรง พริกกับบอแพงกระเทียมกับบอแพงหอมกับบอแพง แห้งได้แต่นอนแรง แงง
โอ้ แต่ลิตน
ช่วงวางตอนหน้าแรง หอมแห้งกะบอแพ้
ใต้กูใต้ที่ กูว่าไม่ได้ไปมองนี้ อยากเบิ่งอันนี้ไหม
อันไหน
อยาก ทำนองขอนแก่นแบบดาบสอมันต้องมีลีลาได้ลีลาไปลีลามากกว่าที่เบิ้ง
ขอนแก่นบ่ ขอนแก่นบ่
เออ ลีลาเปิดตัวเปิดตัว พอมาล่ำขอนแก่นต้องมีวาดมีส่งเด้อย่างล่ำเด้มันสิมาล่ำยังไงใต้กูใต้เด้
ขออนุญาตครูบาอาจารย์ครับผม
พี่น้องที่ได้เบิ่งล่ำตั้งต่อก่อนทำนองขอนแก่นต้นฉบับเห็นไหม
เอาหาแม่โยก
ฮะ
ก็ยังมาหยิบพวงมาไล่แต่เมื่อก่อนเนี่ยพระท่านแล้วยกมาหยิบหาพ่อหาแม่ยังกับแม่จะพูดเนี่ย มันจะไปคล้อง
แล้วท่านไหนมาฮอดแล้ว
มันจะไปคล้องให้สร้างที่ไหนพูดเนี่ย
ที่ว่าแม่ยกมาจากยะลาน่ะเฮ้ย ปัตตานีนำ
หาแม่บอเป็นลิง หาแม่โยกกัน
เฮ้ยลีลาหมอลำขอนแก่น เสียงมาต้องมาไหนเอาลีลา
เอาสังวาสนี่ซะ
ว่าไหน
มันจังว่าไงสังวาสอื่นขอสิเป็นลมไหม
เออ
เอารัตนสินซะ
นี่ละไม่ใช่ผ้านี่มากหลาย
เอาพระเยถือเนี่ยพระเยบุญถือ
พระเยเถอะรัตนสินอินตาทยราช
ประกวดไปทอดเรือ ก็จะเสียงว่าเลี้ยงฟ้า
โอ้
ผ้ากระตอมมันนี่อ่านแป้งบามผา
เออ
ออกประกาศตาเจจ้าป้าแต่ตะมันก็มาอ่านกันฟ้า
โอ้กูชีเดียดปากหมอลำนี่
ส ไอ้แกแม่ค้านห้องทิ้งแจกไปเล่นตาเหตุเป็นของอ่านจอมแก้มขวา
โอ้ย โอ้ยเนาะหามึงเลย
จะไปเตียวป้า บ้านนี้
ส่วนในพี่น้องแต่หมอนี่ที่ล้ำเรื่องนั่นเจง
ไป
ทำนองเหยียบไฟ วีรพงษ์วงศิลป์ของหนามัก
ใส่
โดยเฉพาะล้ำเรื่องหูดสามเป่าข่อยมักแห้ง
มาทำน้องสารคามเขามีเอกลักษณ์อยู่แล้ว
แม่นบ่
เขาเอิ้นบัวบานเคือง
แม่นบ่
แต่ว่าขันผมเอิ้นนี่เขาผมเอิ้นทำน้องเหยียบไฟ
ล้ำเรื่องไหนมือนี่
เพราะทำน้องนี่สิฟังยากเนี่ยอย่างน้อย
เออ
อาจารย์ครับ
เป็นยังอ่ะ ทรงซิกว่ะ ล้ำเรื่องไหน
ฮะ
ล้ำเรื่องไหน
ลำเลียงเก้านี่ล่ะ
เรื่องหยัง
ผู้หาได้กินหนังผู้สร้างได้กินชาบูนี่ล่ะ
โอ้
เลี้ยงนี่โศกเหมือนขึ้น บ่โศกบ่ได้น้ำซาบูหดหัวยา
เออ
โศกยกมันขึ้นเลี้ยงเนี่ย จานหวังเด้อจานหวังเด้อจานหวัง ละแฟนแฟน
สวดพี่น้องไทยสารคามต้องรับได้
ละแฟนแฟนจ้า ละหมอละมาแล้ว ละเสียงแซวแซว เออ เออ เออฝากเสียงโซ ละฝากดำลงคานส่งกองเอาเสียงร้อง เออ เออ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  ขันส่องแสงเออ
โอ้ย จังเป็นฟังยากทำนองเนี่ย
ละฟังหมอลำให้สอด แก่ อย่าเฝ้ายางคันหนี เมื่อ คอยฟังโบทขันฟังก่อน ตอนมัน เออ เออ
โอ้ย
สิจนแก่
กูจะสิข้อหักนะมึงอะไรกูเบิ่งอยู่เนี่ย
ละบทแสดงในคืนนี้ พระเอกหน้าตาดี
โอ้ย กูอยากหักก็ปุ่นเอาได้พอมึง มึงบอกได้ยังไงพระเอกหน้าตาดีบักหักซุกใส่มึงเอ้ย
เอา ก่อนลำมาไปเสกอะไร
กูเบิ่งว่าหน้าคือห่วงนี่ไหม ผมมีสามเส้นไหม
เฮาก็จะเบื้องหน้าหมอลำเฮาก็ฟังก่อนโอ
โอ้
สิมาเบื้องตั้งแต่หน้าหมอลำมันก็แม่นละมันก็อยากนั่นละเนาะ
ผู้ใดเขียนก่อนรับไพ่บูดเสียงท่องมาเขียนเนี่ยก็ไปยังสั้นเลยเนี่ย
อยากละมีหันละ
แล้วคือมาเขียนว่าพระเอกหัวล้านเพียงเท่านั้น
มันบ่คอกัน
บ่เอารับไหม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ไปรับอยู่เรื่องอุบล รับน้ำกันสามคนคนหนึ่งตายฆ่าหาน
มันเป็นอย่าง
มันสอบกูตั้งสี่แหละกูหลงความลับนี่ละ
ขอโทษขอโทษสาขอโทษสาขอโทษ
ห่วย สอบไปสอบมากูก็หลงเว้ย
จากแล้วกูไม่เข้าใจเนาะ
นั่งอยู่ซื่อๆเนี่ยชื่อมืออยู่หันอ่ะ
โอ้ยเนาะ
นั่นฮอดใส่ละพวกกูหลงเลยบาด
มองตายพูดเรื่องนี้ละ
โอ้ โอ้ <laughs> เอามันชื่อได้มองนี้ก็มองนี้ละ หมอลำหน้าตาดีฝากเสียงลำส่งให้ แฟนแฟนใด เออเออขันนั่งฟังเออเออเออ
เสียงดีอยู่อีเดีย
และสารคามเมืองอยู่ยังถิ่นเก่าเฮาเคยนอน
เสียงดี
มีหมอลำหลายตอนแบ่งคะแนนคันแสงไว้
หลายหลายหลายมาลำคนละข้ามหลาย
มีลำก่อนมีลำเหลือง มีลำทรงทุกพื้นที
แมน่แมน
ทางอำเภอบ่อละเบือบาน ผมอยู่
หมอลำอยู่บ่ระเบือวะครับ
บอระเบอครับ
ให้บอกซุ้มไข่มันเผาในเด้อ
แมนอยู่ครับโอ้ยเจ้าห้านี่ก็ได้กูเลยขวกเลย
กูสร้างหลายซุ้มไข่มันเผา
บ่บ้านข่อยบ่มีมันตะเภา
แม่นหยัง
ละบ้านผมอยู่ บ่อระเบื
เยี่ยมเลย
อ ละเมืองนาเกลือขันบ่อนเขา
เชมบาทมึง
เออ เออ เมืองคน เบา แมนอีหลี สีนานวล เออ เออ โอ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  โอโอโอ เล่นไพ่เสียเมียเลยปล่อย
อยากฟังแบบเต้ยๆไปสดๆนะพี่น้องแบบเต้ยๆแบบหมอลำบ่ระเบือ
เดี๋ ยวอาจารย์ตักว่าอันอยากจังไหนจังหนึ่งแน่ดิ บ่อยากส่งคายาเบาหวานผมแน่ดิ
โอ้ยถามมาพี่เลี้ยงหมอลำพระเอกหน่อยทำไมอย่าเบาหวานเอากินกล้วยกินกล้วยกินน้ำตา
เดี๋ยว
เปียก
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ
เออ
ที่ว่าเมื่อนี้
โอ้
จะเป็นมึงปากดีครับเนาะแผนเลยเมื่อนะ
ได้เลีย
ไม่เจอกับตักประจำเดี๋ยวปีนี้อาจารย์ก็จะไปอีกบรบือ
ไปหยัง
งานลอยกระทวง
ฮะ
ฮะ
กระทง
นั่นล่ะเจ๊กเขาบอกว่าชักงานลอยกระทวง
มันเป็นยังซี่
เฮ้
ในบรรดาประกวดกระเทยบรบือเป็นกระเทยที่เก่งที่สุด
ไป
ขั้นไม่เป็นอาจารย์ตักป่าบ่ได้ตัดสินบ่ยอมรับจักเถื่อ เถียงกันโสตายกระเทยบรบือกูไหน
เจอกับแม่ตั๊กทุกปีที่งานลอยกระทงบัวระบือกับงานลอยกระทวง
จ้า กระทบ
ครับกับเมื่อนี้ถือว่าขอบคุณหลายๆครับทั้งวัฒนธรรมบัวระบือ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดน้ำ
ทั้งบัวระบือ แต่ว่าจังหวัดเขาเป็นคนจัดเจ้าข่อยเป็นหมอลำมาแต่บัวระบือ ผู้หนึ่งบ่จับว่าข่อยซื้อว่าจังได
มึงซื้ออย่างเอ้ย
ข่อยก็ยังจื้อมาท่านใดตอนนี้ข่อยเบาหวานขึ้นละมือตึ๊บอยู่ในรถตอนเนี้ย
หมอลำหาจำซื้ออย่างของบ่ได้
หมอลำ เอาหมอลำสาวหมอลำลือทั้งบัวระบือครับขุนแผนแสนสถานนี่ละหมอนี่เมียหลายกโมในสารคามครับมีเมีย79จังหวัดครับ
ไปนั่นบ่
บ้านนั่นแหละครับโทรมาหันเอาเงิน 2,000 ผมโอนให้เรียบร้อยครับผม
เมียมึงอ่ะ
เดี๋ยวโรงพยาบาลสารคามเนี่ยครับ
อีไหนอ่ะ
อีมันคลอดมือนี่แหละครับ
อีกินปูแดงกูด้วนนั่นบ่
อีอ้วนๆนั่นแหละ ว่าละอี
เขาให้กินปูแดงไปสีดพืชเมื่อไหร่เมียมันกินอ้วนมากักบักแน่เลยตอนนี้
เอาไว้ในตู้เย็นแม่พูดได้บอกมันชัวใส่แต่เมียมันแล้ว
จะได้ไปกินปูแดงไข่โตซาน
เอาสอยสอยกับพี่น้องฟังสอย